สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon Blue นะครับผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้ออกเดินทางจากเมืองเซราดอนนะผมเมืองลงยิมลำดับที่4นะผมมาถึงเมืองนี้นะผมเมือง Fuchsia City นะผมแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตนะว่า EP ที่แล้วผมพยายามเลี่ยงเทรนเนอร์แบบให้ได้มากที่สุดอะเท่าที่จะเลี่ยงได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า EP ที่แล้วเอ้ยไม่ใช่เพราะว่าตอนหลังไมค์อะผมไปสู้หมดแล้วครับทั้งเทรนเนอร์ตรงถนนปั่นจักรยาน Cycling Road แล้วก็เทรนเนอร์ระหว่างทางมาเมือง Fuchsia City นะแล้วก็ดูทีมผมตอนนี้สิ เนี่ยนะเลเวลสูงมากโดยเฉพาะยิ่งคือตัวใหม่ล่าสุดนะที่ผมได้เมื่อ EP ที่แล้วโลล่าเดอะลูจูล่าหรือว่าจิงส์นั่นเองนะผมซึ่ง ตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ดีมากเพราะว่ามันมีเป็นธาตุพลังจิตเนี่ยและทุกคนสังเกตนะว่ามันเรียนท่า Ice Punch แล้วนะผมปั่นเวลจนกระทั่งมาเรียนท่า Ice Punch ตอนเลเวล31นะแล้วก็ Showers หรือ Vaporeon นะเพิ่งเรียนธาตุน้ำเมื่อตอนผมไปปั่นเวลหลังไมค์นะดูดิ มันได้ท่า Water Gun นะตอนเลเวล31ซึ่งแบบ เลเวลขึ้นหลัก30แล้วนะแต่ว่าทำไมเรียนได้แค่ท่า Water Gun เองเนี่ยนะโอเคก็ มาวันนี้เราจะมาลุยกันนะผมที่ไหนรู้ไหม ซาฟารีโซนครับผมนี่เรามาเมืองฟิวเชียแล้วเราต้องมาซาฟารีโซนกันหน่อยนะผม ซึ่งแปลกดีนะว่าผมจะลุยซาฟารีโซนก่อนลุยยิมไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่า ผมไม่ให้ไอตัวธาตุน้ำตัวเดียวที่ผมมีเรียนท่า Water Gun แล้วไปสู้กับโคก้าหรอกนะ <laughs> ธาตุพิษอ่ะมันเป็นธาตุที่สกปรกเราต้องล้างให้สะอาดด้วยน้ำซึ่งน้ำเยอะๆมันคือ Surf นะมาเรามาเล่นซาฟารีเกมกันดีกว่านะมา ยินดีต้อนรับสู่ซาฟารีโซนแลกเงิน500โปเกดอลลาร์เราสามารถจับโปเกมอนได้เป็นบุฟเฟ่เลยนะ โอเคลุยเลยโอ้ผมมีตังค์เป็นแสนแล้วก็สังเกตนะว่าผม ไปสู้กับทุกคนหลังไมค์มาเนี่ยได้เงินเยอะมากเลยนะเนี่ย ได้ซาฟารีบอล30ลูกแล้ว โอเคเรามีเวลาจำกัดนะจริงๆมันไม่ใช่เวลาจำกัดหรอกมันนับจำนวน9ไหนดูซิอันนี้แหละ Rest House บ้านพัก เนี่ยนะเรามาเดินดูกันนะนี่ดงหญ้านี้ผมจะเดินสำรวจก่อนนะแบบ ดงหญ้ามีอะไรบ้างเนี่ยสักตัวหนึ่งหน้าโผล่มาเฮ้อะเนี่ยที่เราอยากให้โผล่มันไม่ยอมโผล่ เดินไป มีไหม อยากเห็นสักตัว Hello อยากโอเคนั่นแหละมา ดูดิคืออะไรเอ่ยไรฮอน เสียงร้องเหมือนลิซาดอนเลยอ่ะ ก็มีโยนบอลโยนเหยื่อแล้วก็โยนหิน โยนหินคือทำให้จับง่ายแต่มันทำให้มันมีโอกาสหนีสูงขึ้นด้วยเหมือนกันส่วนเบ็ดอะหรือว่าเหยื่อล่อเนี่ยทำให้มันอยู่นานขึ้นแต่ว่ามันจะจับยากขึ้นด้วยเหมือนกันผมโยนบอลเลย 1 2 3เฮ้ยได้ว่ะเยี่ยม ไรฮอน สไปค์เป็นโปเกมอนหนาม เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่ากระดูกของมันอะ แข็งกว่า กระดูกมนุษย์พันเท่า ว้าว แม่โปเกเด็กของภาค Red and Blue นี่ดูแบบโหดเหี้ยมดีนะเนี่ย โอเค เนี่ยมีทางไปต่อนะ เราต้องดูทางด้วยอ๋อมันจะมีลูกศรถ้าเป็นลูกศรเนี่ยมันจะ Center Area North Area 2 ก็คือถ้ามันมีลูกศรก็คือจะเป็นเหมือนแบบประตูให้เราผ่านไปได้ ดงหญ้าเยอะดีแต่ผมพยายามเลี่ยงเอ้ยไอเทม คาร์บอสไว้เพิ่มอะไรนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมดู มันบอกว่าเพิ่มอะไร ไม่มีอ่ะ ผมจำได้ว่าคาร์บอสมันเป็นประเภทวิตามินอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันเพิ่ม Defense หรือ Special Defense นะ หรือว่า Special Stat อ่ะ มาตัวใหม่โดดูโอ นกสองหัวแบบ literally อ่ะ โยน สองไอ้ไม่ได้อ่ะลองโยนหินดิทำให้มันโกรธ มันโกรธแล้วมันหนีไปเลยโอเค คือผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าโยนหินน่ะทำให้โปเกมอนนั้นจับง่ายขึ้นแต่ทำให้มันหนีง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันอ่ะลองดูอีกรอบนึง บุบ โอเคมันบอกว่าเพิ่มโอกาสจับเอ้ยมันบอกเพิ่มโอกาสหนีไม่ใช่ว่าโยนแล้วหนีนะ อู้ TM37 ท่าอะไรวะ ท่าอะไรเอ่ยท่า Egg Bomb ระเบิดไข่ ผมต้องจับแชนซี่ให้ได้อะดิ เพราะแชนซี่มาเรียน Egg Bomb ได้ ไอเทมอีกแล้วผมเคลียร์กระเป๋ามาพอไหมในวันนี้ Full Restore ของดีโอ Rest House มีบ้านพักด้วยโอเค เจอตัวอื่นไหม Execute ไอเนี่ยแหละไข่โคตรไข่เลยอ่ะโยนมา 1 2 3อู้เย่ ได้เอกเนี่ย มันเขียนว่าเอก ถูกเข้าใจผิดว่าไข่ถ้ามันถูกรบกวนมันจะรวมตัวกันแล้วก็โจมตีเป็นหมู่คณะโอเค ข้อมูลในโปเกเด็กมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ไปเดินต่อ เอ้ย ที่อย่างเงี้ยเจอเยอะตัวอะไรนิโดริน่า อุ้ยเลเวลเยอะนะเนี่ย เรามีนิโดคิงแล้วเราไม่อยากได้นิโดควีน เอาได้ <laughs> โอเค แต่จับได้ก็ถือว่าไม่เลวนะ Poison Pin เจ้าหนูหนาม เจ้าหนูหนามพิษอ่ะไปต่อ เดินมาโอเครอดต่อไป Trainer Tip ถ้าเวลาที่เหลืออยู่นี่ นับเฉพาะตอนเราเดินแสดงว่ามันไม่ได้นับเวลานะมันนับก้าวเดินของเราเนี่ยแหละ ไหนดูดิอันนี้คือ Trainer Tip เราได้ HM ฟรีจากการหา Secret House โอเค HM เหรอ ดูเหมือนว่าจะเหมือนภาค Fire Red เลยนะที่เราต้องหาบ้านลับอ่ะอุ๊ย นิโดรานตัวเมีย โยนเลย เราจับตัวผู้ได้แล้วเราจับตัวเมียมั่ง1 2เอ้ยไม่ได้ โยนอีก1 2ไอ้ไม่ได้อีก โยน3 1 2ไอ้ไม่ได้อีก โยนหินใส่มันอ่ะเปี้ยง มันโกรธแล้วโยน มันจะจับง่ายขึ้นเขาบอกงั้นนะ2 3เห็นปะ โยนหินน่ะทำให้จับง่ายขึ้นแต่โอกาสหนีมันก็เยอะขึ้นเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมจับนิโดรานตัวเมียแล้วเหรอทำไมโปเกเด็กมันไม่อัปเดตอะ ถ้ามันไม่อัปเดตแสดงว่าผมจับมาแล้ว แชนซี่เนี่ย แชนซี่ไอไข่เนี่ยแหละลองดูนะ บุบ อ้าวมันโกรธแล้ว แล้วมันหนีเลยโอเค เหมือนเราไปยั่วโมโหโปเกมอนน่ะที่อยู่ในซาฟารีโซนน่ะแบบโยนหินใส่เปี้ยงไอ้นี่แม่งหัวร้อนเลย TM40 อู้ TM อีกท่าหนึ่งแล้วท่าอะไรเอ่ย TM40 ท่า Skull Bash <laughs> แบบเอากะโหลกทุบ อ๋อเนี่ยอ๋อคือมันบอกจำนวน9ด้วยผมเหลืออีก139 9นะพูดคำว่า9ซ้ำ execute อีกแล้วโอเคหนี เลยผมจับแล้ว ไอเทม โปรตีนอันนี้ผมรู้ว่าเพิ่ม attack เพิ่ม physical attack นะ การโจ ตัวอะไร execute อีกแล้วผม ไม่อยากฉีด repel ในเนี้ยเพราะว่า เขาทำมาเพื่อให้เราได้เจอโปเกมอนป่าใหม่ๆเยอะๆ และนี่อาจจะเยอะไป นิโดริน่า ผมจับได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่เอาอะ เนี่ยผมเห็นทางอยู่นิดนึง ไหนดูซิป้าย Trainer Tip Secret House อยู่ข้างหน้าเราเฮ้ยโอเคดูเหมือนว่าผมมาถูกทางได้ไงวะเนี่ยแบบ Miracle จัดๆเลยไหนดูดิ Request Notice ช่วยหาSafari Wardens Lost Gold Teeth ฟันทอง เขาอยู่มันอยู่แถวนี้ มีรางวัลให้ด้วย ไหนดูดิ ไอ้นี่เหรออะไร Gold Teeth เอ้าฟันทองอยู่ตรงนี้เองโอเค ผมเหลือกี่ก้าวเนี่ย57ก้าวเฮ้ยเดี๋ยวขอให้ผมไปถึงบ้าน ขอให้ผมไปถึงบ้านก่อนหมดนะไอเทมเต็มโอ้ no ใช้อะไรดี โปรตีนนะโปรตีนเพิ่ม Attack ให้ใครดี เพิ่ม Attack ให้ นิโดคิงแล้วกันนะเพิ่ม Attack ไป ไอเทมนี้คือ TM 32อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ในที่สุดนายเป็นคนแรกเลยที่มาถึงบ้านลับนะ The Secret House ฉันเริ่มกังวลแล้วว่าจะไม่มีใครได้รางวัลพิเศษนี้ไปเลยอ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้ชนะไปคุณไม่มีกระเป๋าผมเต็ม ยาแก้พิษผมต้องจำใจโยนทิ้งอ่ะ ไม่มีใครติดพิษเพราะฉะนั้นผมโยนทิ้งไปก่อน โอเคใช่เรารู้เราเป็นคนแรกที่มาถึงอย่าง miracle มากอ่ะ HM03 นะซึ่งเป็นนี่เลยท่า Surf นะ แต่ว่า TM นี่ทิ้งไม่ได้เรา มันไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเราสามารถใช้ได้แล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกนายเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะที่ได้รางวัลนี้ไปแน่นอนเพราะว่าผมจะสอนให้กับไอโปเกมอนธาตุน้ำตัวเดียวที่ผมมีตอนนี้เลย เดี๋ยวผมเหลือกี่ก้าวเนี่ย12 9 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอเค เรียบร้อย ถามว่าเราได้ดีไหมดีมากเลยนะเพราะว่าเราได้ทั้งฟันทองนะซึ่งแบบ <laughs> น่าเอาไปขายทำเงินนะเอาจริง แต่ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นฟันทองของคนคนหนึ่งที่ทำหายนะเพราะฉะนั้น เราต้องเป็นคนดีแล้วก็เอาไปคืนเขานะซึ่ง ดูซิว่าเขาจะให้อะไรเขาบอกว่า Safari Warden นะ Warden อยู่ต้องมีบ้านอยู่แถวเนี้ย ใช่ไหมมีป้ายเขียนว่าอะไร Safari Zone Warden's Home โอเค หลังไหนอะซ้ายหรือขวา ซ้ายอะผมเดา ไหนดูดิ นี่ไหม เราเอาฟันทองไปให้ Warden ไหนเขาบอกว่า Warden ใส่ฟันนั้นเข้าไป ขอโทษนะคุณผมเจอ ฟันทองนั้นตั้งอยู่บนพื้นนะ แล้วคุณใส่เลยคุณยังไม่ได้ล้างอะไรเลยเหรอขอบใจหนู ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดเลยเพราะฟันหายนะเดี๋ยวก่อนนะ ฟันทองคุณหายแค่ซี่เดียวหรือว่าฟันทองที่ว่าคือฟันปลอมทั้งปากเลย อันเนี้ยที่ผมอยากรู้ ฉันทำงานไม่ได้เลยอย่างนั้นอ่ะฉันเอาของขวัญให้นายหน่อยดีกว่า HM04 นะอู้เราได้2 HM เลย HM อันนึงคือท่า Surf อะแน่ๆ HM03 อะมา นี่ท่า Surf นะ สอนให้ นิโดคิงเรียน Surf ได้เหรอ โอ้ นิโดคิงนี่เรียนได้หลายท่า หลายท่าและหลายท่ามากๆเลย ลบ Water Gun ออกเลยฮะ เพราะว่า ไอเลเวล31เพิ่งเรียน Water Gun ผมมาเนี่ยเอาท่า Surf เลย HM04 ท่า Strength ใครเรียนได้มั่ง นิโดคิงเป็นตัวเดียวที่เรียนได้ เดี๋ยวผมต้องคิดก่อนเพราะว่า อะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมขอดูท่าของนิโดคิงก่อนนะ ถ้าผมจะลบท่า Horn Attack อะ ลบท่า Horn Attack อะได้นะ เป็น Strength แต่ผมต้องเก็บท่าเลียไว้ เพราะว่าผมกำลังจะ เพราะผมต้องสอนTM ท่า Earthquake ให้มันอะ Poison Sting ไม่น่าจะจำเป็น เพราะฉะนั้นอะผมตัดสินใจแล้ว Strength Base Power 80 โอกาสตีโดน 100% เออหรือว่ายังก่อนดีกว่า เอางี้ยังก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม งั้นก็ เดี๋ยวผมเช็คอินที่โปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วก็จบคลิปเลยนะผมก็เอาจริงนะทุกคนผมพยายามให้คลิปมันนานนะไอ EP ที่แล้วผมเองก็บอกว่าเออพยายามเลี่ยงเทรนเนอร์คลิปจะได้ไม่นาน สุดท้ายนานนานเกิน 20 นาทีอยู่ดีนะ ซึ่งแบบโอ้ ผมไม่อยากให้คลิปมันนานเลยเอาจริงโดยเพราะคือถ้าเป็นคลิป gaming นะโอเคผมมันก็ มาขอเช็คอินก่อน เดี๋ยวผมต้องคิดก่อน เดี๋ยวผมจะมาตัดสินใจทีหลังนะ เพราะว่าถ้า Poison Sting มันไม่จำเป็น เลย Base Power มันแค่ 30 และอย่างหนึ่งคือการโจมตีธาตุพิษ ใน Gen 1อ่ะ ไม่นับถ้าไม่นับ Poison Sting อ่ะ มีแค่ Sludge อย่างเดียว Sludge Bomb ยังไม่มีนะ Sludge Bomb มันมา Gen 2 เพราะฉะนั้นอ่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันผมสำหรับโปเกมอนบลูใน EP นี้นะผมก็เราได้ตะลุยซาฟารีโซนนะ แล้วก็โชคดีมากเลยฮะ ได้ HM ทั้งสองท่าเลยนะ ทั้ง HM03 ท่า Surf และ HM04 ท่า Strength นะผมก็ EP ต่อไปเราน่าจะได้ลุยลงยิมแล้วแหละนะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดเลยกิ้งกิ้งนะฮะตรงนี้ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย